สวยหรูดูแพง เปิดราคาลุคนี้ของคิมเบอร์ลี่ หลังเข้าร่วมงานปาร์ตี้สุดยิ่งใหญ่ เป็นนางเอกซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยอีกคน สำหรับคิมเบอร์ลี่ แอนน์ โวลเทมัส นอกจากจะเป็นซุปตาที่โด่งดังแล้ว คิมเบอร์ลี่ยังพ่วงด้วยตำแหน่ง Friend of Cartier คนแรกของประเทศไทย ตัวแทนสตรีผู้สง่างาม เหนือกาลเวลาในแบบคาเทีย โดยทางแบรนด์ได้แต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งระหว่างนั้นคิมเบอร์ลี่ได้ออกงานอีเวนท์ที่ทางแบรนด์จัดขึ้นในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้น วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาเทียแบรนด์เครื่องประดับและนาฬิกาสัญชาติฝรั่งเศส ได้จัดงานปาร์ตี้สุดยิ่งใหญ่แห่งปี เนรมิตหัวลำโพงสถานที่แห่งหน้าประวัติศาสตร์ของไทย พร้อมกองทัพดาราและเซเลบริตี้ชั้นนำมากมาย หนึ่งในนั้นคือสาวคิมเบอร์ลี่ เรียกได้ว่าเธอนั้นคือดาวเด่นของงานเลยก็ว่าได้ และสำหรับลุคสุดแพง ที่เธอได้ใส่ไปเฉิดฉายที่งานนั้นไม่ว่าจะเป็น Cartier Clash de Cartier Necklace เอ็กซ์ แอล Model สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท Cartier Clash de Cartier Bracelet เอ็กซ์ แอล Model เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท Cartier Clash de Cartier Earring สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Cartier Clash de Cartier Ring เอ็กซ์ แอล Model สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท Cartier Clash de Cartier Ring หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมทั้งลุคอยู่ที่ สามล้านแปดแสนสามหมื่นหกพัน บาท